ไปค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ
ไออาร์ตบ่แม่นบ่แม่นแม่
ทุกคนก็คือแบบว่า
เดี๋ยวไออาร์ตอยู่ในหันค่ะ
อ๋อครับได้คนเยอะนะเข้าไปเลยครับทะลุเข้าไปข้างใน นะ
ตอนนี้รอให้ทางผู้
ทะลุเข้าไปข้างในแต่ว่าข้างในขออยาก
อ่าบ่บ่เป็นหยังก็ได้ค่ะ
กำลังแกรับสารภาพนะครับ
ค่ะ
พี่น้องเอา
ตอนนั้นตอนถามจะได้ว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
โอ้ยขึ้นขึ้นรถ แกรับสารภาพ
เขาแต่เขานำเอาบ่เดียวจะเฮ็ดอีหลีบัด
บัวได้มีผู้ใดนำหรอกแค่สารภาพเอง
ค่ะ
ตอนผมเข้าไปควบคุมเนี่ย
ค่ะ
ครับแต่ตอนนั้นมันอาจจะมีการชุลมุนชุลมุนครับ
ก็สิอยากอายคนเนี่ยซั่นดอกเห็นเขาจับได้ตกกระบะเขา
เขาก็จะนึกดึงออกเนาะ
ขายผงธรรมชาตินะครับ
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างนอกก็ได้
แค่ตอนนี้อั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นยังยังอยู่แม่นบ่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ่อยู่นั่นไป
ครับ
อีหลีเด้มันสิมุนอีหลี
แม่นมันต้องถือตีบักคักเลยคันเพิ่นบ่อยู่น่ะ
เออ
มื้อเช้านี่คันตำรวจบ่อยู่
ไปพี่น้องขอน้ำกินน้ำกินน้ำยกน้ำเย็นกินเย็นๆนะมองขับ
อันนี้เพิ่น
ตอนนี้นะคะตอนนี้เราได้อยู่ที่
ดีตำรวจเลยยกน้ำเย็นนะ
อ่ะ
หน้าอ่างานห้อง
ครับโอ
เออ้เอา
ย
สอบสวนนะคะเพื่อที่จะ
เนี่ยเอาตำรวจมาเรียกน้ำ
อืมเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ไหมเนาะ
ให้อ่า พี่แบงค์ราชันได้เข้าไป ให้
เงินทับทิมหายเด้อทับทิม
ปากคำเป็นพยานค่ะ
อืม ว่าสิ้นเดือนนี่สิไปส่งแล้วสิเอากระปุกให้ไป บ้านไปอันฝากอยู่โรงเรียนแหมมันมีอันธนาคารให้ฝากอยู่โรงเรียนเขาจังซี่นะ
มันคือมี
มาเยี่ยมญาติใช่ไหมคะ ค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
นี่เด้นี่เด้มาเยี่ยมญาตินี่เด้
หมอลำมันก็เล่นดีดีเนาะ
แล้วเหรอบ่อาด
จ้า เมียนของบัดนี้อั่น กระเป๋าอั่นกระเป๋าแม็กอีแบงน่ะ
อืม
นี่แหมบ่เห็นแหม
เอา
กระเป๋าเงินกับกระเป๋าแม็กอยู่นำกัน
เออ
เงินในนั้นเป็นหมื่นบ่เสีย แต่ว่ากระเป๋าแม็กอะเสีย
เอา
มันก็สิหยิบอันนั้นได้มันสิเอาไปเลยอะคิดว่า
มันก็สิว่าใบใหญ่กว่าเนาะ
เออ
แต่สิว่ามีเงิน
อันนั้นน่ะ
กระเป๋าสีเทาอะแหม
ในหัน
เพราะว่ามันตั้งอยู่ข้างหน้ากระจก
เอา กระเป๋าเงินนี่ก็ดีเพียงเอาห้อย
เงินของผมหกหมื่นผมห้อยไว้หม้องเทิงหัว
คือข่อยเอาห้อยแล้วเอาชุดร้องเพลงทับจังซี่มันเลยบ่เห็นแหม
เออ เออ
เงินอยู่เงินหัวจะแก่มาลัยอะนะ
คันแม่นใบนั้นให้ตาย ตายบักคัก
คันแม่นวางอยู่นำกันคือ
นี่เด้
บ่ยัง
นี่เด้
เทิงทอง
อ่า
ตาตารางสิเด้อนี่เทิงโทรศัพท์
มันนี่มันฮู้ฮอดว่าต้องเปิดลังเบิ่ง เพราะว่าหมอลำอาจสิเอาของไว้ในลังแม่นบ่ล่ะเวลาเขาขึ้นเวทีเขาจะเอาของในลังสินะ มันฮู้ฮอดปานนั้นเปิดลังเฮาเลยสิแหม
เอาก็เคยเคยเป็นหมอลำเด้
เอาไอ้ บัตรประชาชนมาครับผู้ใดเสียผู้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 เสีย
จำแล้วแม่
ก็เคยเป็นหมอลำมันก็รู้ตัวว่าเอาของไปไส
ให้ทางล็อก อ่ามันมันฮู้ว่าเฮาเอาของมาใส่เปิดลังทุกข่อยพุ่น หาเบิดเนาะ ปวดตีนมาเขาเห็นแม่มันนะ ถ้าพิมพ์อย่าไปทำอย่างนี้นะเห็นไหมเขาขโมยของ เขาโยนใส่ตรงไหนอะนี่เหรอคะ
หนูไม่ซีเรียสหรอกค่ะปฏิ
เอ้าฮอดถ้าบัดนี้มันก็บ่ซีเรียส
เออ
ไปไปเขาไปบอกกับมันแล้ว
แสดงว่ามันเคยแล้ว
โอ้ยมือแรกหนูไปงานหนูก็เลยสิบ่ได้พักผ่อนลูก
นี่มันเฮ็ดจังซี่ล่ะเอาเลยค่ะ
ลูกก็เลยสิได้ตอบคำถามเบิดมือเบิดคืนเหมือน
เออเอาเลยค่ะจะดำเนินคดีหนูไม่ซีเรียส
เอาหมู่เป็นหมู่กันเตะ
อันผู้หนูมารถน้ำกัน
เขาอยู่วงเดียวกัน
ผู้หนูอยู่วงน้ำกันแม่นจ้ะแม่
อ๋อ
ร่างไหนล่ะราชัน
แล้วแล้วมานำกันบ่ค่ะ
อะไรจ้ะเอื้อย
มา มา มานำกันกับ กับคนนั้นบ่คะ
แม่นผู้หนูมานำกันรถมารถตู้นำกัน
มัน
อ๋อ
มัน
พวกผมนั่งกินเหล้าอยู่ข้างนอก
อืม
มันก็ย่างไปย่างมา
ไปใส่หน้ากับมีจังหวะฝากกระเป๋าไว้
เอาของเขาของเธอ
ของเขา
ฝากกระเป๋าไว้แล้วก็
ของเธอก็ได้
หายไปเลยจนแจ้งจนพวกเอื้อยเตยล่าล่ะ
นี่เออ นี่
หนูเห็นอีกเทื่อกับ
ก็ที่ว่ารู้จักกันหลาย
นี่
นี่
คนเนาะเขาก็
ค่ะแม่นมาก็วาง
คืออยู่บ่ได้แล้ว
บ่รู้เขาก็บ่ได้ไปนำ
ไว้โอ้
อันนี้คือวันนี้เขาต้องเอาไปฝากไว้
หนูเห็นอีกเทื่อกับ หนูเห็นอีกเทื่อกับตอนมันยางอันยางมานำกันนำตำรวจนั่นล่ะแล้วพวก
เพราะแต่ผมมันบ่เห็นกระปุกออมสินครับไป
มันมัน
หนูก็เลยย่างไปหลัง
เงินอยู่ในกล่องไม่ผมหัวใจแตกป๊าบเลยวะ
บ่ของมันนั่น รู้ รู้แล้วว่าของมันเสียตั้งแต่ ฉากที่แปดที่เก้าอะ
ฉากแรกที่แม่ลงมาน่ะเสียเห็นตายมันวางเงินมันเสีย
ไอ้ลงมาฉากสิบของไอ้คือบ่เห็น
แต่ว่านั่งมาเอาหลายเทียนั่งเขามาเอาหลายเทีย
เออไอ้ตั้มนั่น ลงมาฉากสิบัดนี้หลังนั่นฝาหลังน่ะ
ก็ของอ้ายปายมันก็รู้ตอนฉากเก้านั่นล่ะ
เออ
ฉากเก้ากับไอ้ฉา ไอ้ตั้มก็ต่อฉากสิบนั่นเด้ที่ลงมา
ไอ้ตั้มว่าน่ะเอ้ามาปลุกเธอเก็บของติของคือซะเถิดว่าเอ้าบ่เร็วคนนอนอยู่นี่ซั่นเนาะ ป้าซุมื้อนี่ฮู้เมียตลอดมีมือนี่พุ่น
เพราะถ้าบ่แล้วปั๊บเดี๋ยวเบิ่งเลยของ
หากระปุกออมสินนั่น
บ่เห็นเลยบัด
บัดนี้โทรศัพท์อันซุมื้อสิวางอยู่ฝาหลังเบิดเด้มันเอาบ่ถึงเพราะมันอยู่ในหลังไหนอันนี้
มันมันอยู่หลังหลังไหนอันนี้มันอยู่หลังนอก
มันเฮ็ดดูมันบ่อยู่พุ่น
เฮ็ดดู๋จนว่าบ่ย้านเนาะ คนหลายหลายก็กล้า
อืม
ยังกล้าเข้ามาลักเอาแหม
เอามันบอกเอื้อยเลยเลยว่า หนูไม่ซีเรียสจะดำเนินคดีอะไรก็ทำเลย
นั่นแหล้ว
ก็เลยว่าเอาแสดงว่าตัวบ่เคยถือมันว่าตำรวจแล้วก็ถามแม่นอยู่พุ่นบ่เคยถือ
เขาเขาปล่อยหรือ
บ่เคยถึงจับนะ
อันนั้นแม่อันอยู่วงอัน
เปล่า ก็สิแบบว่าเตือนเตือนกันซื่อซื่อเนาะ
ปีย่าเพิ่นนั่น
ไม่เพิ่นเตือนซื่อๆสินะแม่นบ่
ปีย่าปีย่าก็ปีชาเพิ่น
ก็สิ
อ่าเขาบ่มีหลักฐานแต่อันนี้เขาจับได้ใช่ไหม
ว่านี่แต่ว่าหนูน่ะงงแต่ว่าตอนรอบที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วน่ะมีแดนเซอร์ที่แบบว่าเต้นประมาณว่าสิบกว่าปีได้แบบว่าแดนเซอร์แบบว่าแถวหน้าแบบสิแบบนี้
เออแต่ว่ามื้อนี้แบบว่ามันเฮ็ดหลายรอบนี่มัน
เต้นกับตายแล้วแบบว่าย่างออกจากห้องเขา
โอ้ มันก็เกินมัน
พวกหนูก็ลงไป
มันก็
คือมัน
หา
เกินไปอยู่เดะหนูว่า
คือมันเข้ามาแล้วมันเฮ็ดแล้วออกไป
แต่ว่าก็ ไปบอกพวกนายใหญ่แล้วแต่ว่า
พวกผมก็บ่รู้เรื่องเนาะเข้ามาอีกเฮ็ดก็
เพิ่นก็บอกว่า มันไม่มีหลักฐานนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็พี่ขอไว้ก่อนแต่ว่าเพิ่น
นี่ล่ะค่ะพี่น้องตอนนี้เราได้อยู่ที่
พวกหนูก็บ่
หน้าห้องสอบสวนค่ะ
พวกหนูบ่ค่อยบอกใครแล้ว
ต่อไปสิ
แต่ว่าถามว่าอั่นพวกหนูเล่นนำกันบ่แบบว่าพวกหนูไปงานก็แบบ
อ่า ผลสิเป็นแบบใดสิจั่งใดยอมรับสารภาพแบบใดเดี๋ยวแอดมินสิมารายงานอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ไปเล่นนำกันไปจั่งซี้แหมแบบพวกหนูอายุไล่เลี่ยกันจั่งซี้แหมแต่ว่าหมู่ก็บ่